ระวังสปอยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน จากที่เห็นรูปนะคะ ก็พอจะรู้ได้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราจะมาทำเรื่องของใครนะคะ ใช่ค่ะทุกคน เรามาทำเรื่องของ mikisayaka นะคะ ก็สำหรับใครที่เหมือนกับว่าสงสัยว่า เอ๊ะ เราไม่ชอบซายากะไม่ใช่หรอ ก็ถามว่าชอบไหม ก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น แต่ถามว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ซายากะเคยเป็นตัวแทนคนดูอย่างเรานะคะ มีอยู่ครั้งเดียวมั้ง หลังจากที่คุณมามิได้เสียชีวิตไปนะคะ ตอนช่วงที่ซายากะทำพันธสัญญานะ นั่นแหละ ตอนช่วงที่แบบว่ามีการคอนฟลิกต์กันระหว่างซายากะกับมาโดกะว่า เนี่ย การที่มีสาวน้อยเวทมนต์คนอื่นมาจะมายุ่งกับเมืองของเราที่เราดูแลแล้วมาโดกะบอกว่า เอ๊ะ ซายากะจัง สาวน้อยเวทมนต์ด้วยกันน่ะ มันไม่ต้องสู้กันก็ได้นะ ในขณะที่แบบว่าซายากะก็บอกว่ามันไม่ได้หรอกกับคนบางพวกอะ มันต้องสู้ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราไม่รู้จักนิสัยของซากุระเคียวโกะ ซึ่งซากุระเคียวโกะเนี่ย นิสัยเขาก็แบบว่า อืม นะ ตอนนั้นช่างน่าโมโหเหลือเกิน แต่ถ้าถามว่าคุยกันได้ไหม ก็คุยกันได้แหละ กับเคียวโกะอะนะ แต่ถ้าเราเป็นซายากะตอนนั้นเราก็สู้ค่ะ กับเคียวโกะน่ะ ถึงมาโดกะจะบอกว่าเป็นสาวน้อยมันไม่ควรสู้กันยังไง แต่หยามศักดิ์ศรีกันขนาดนี้ก็ต้องสู้ค่ะ และบวกกับตอนที่มามิยังมีชีวิตอยู่นะคะ เอ่อ ซายากะถูกมามิพูดให้ฟังอยู่ตลอดว่าคนเนี้ยอันตราย คนเนี้ยอันตราย ซึ่งมามิก็ไม่ได้ว่าร้ายนะ เพราะว่าโฮมุระทำท่าทางน่าสงสัยจริงๆ และโฮมุระก็ไม่ใช่คนประเภทที่จะต้องมานั่งอธิบายด้วย ซายากะเขาก็เลยรู้สึกว่าสาวน้อยเวทมนต์ที่เห็นแก่ตัว มัน มันคงอยู่ร่วมโลกกับตัวซายากะไม่ได้ ซึ่งบังเอิญ บังเอิญว่าโฮมุระก็ไม่ใช่คนแบบนั้น ถามว่าเห็นแก่ตัวไหม เขาก็ทำเพื่อเป้าหมายของเขาแหละ จุดยืนมันต่างกัน ขอให้คนอื่นด้วย คือขอให้คนอื่นทั้ง ทั้งหมดนั่นแหละในเนี้ย มีมามิคนเดียวที่ไม่ได้ขอให้คนอื่น แต่แบบหมายถึงว่าวิธีการดำเนินชีวิตอะ มันต่างกันนะ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกชื่นชอบซายากะตรงเขามีความกล้าหาญค่ะทุกคน แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ชอบ เอ่อ โฮมุระ อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างตอนที่สามอะ ที่ตอนมามิเสียได้ตายอะนะ ตอนที่มามิเขาเสียชีวิตเนี่ย คือด้วยความที่ซายากะเขามีอคติอยู่แล้วว่าคนพวกนี้เห็นแก่ตัวชอบเหมือนกับสละคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้กรีฟซีด ซึ่งซายากะไม่ได้เห็นในมุมที่ว่าโอเค มามิแบบมัดโฮมุระเอาไว้ เพราะว่ากลัวโฮมุระจะไปทำร้ายซายากะกับมาโดกะไง ทำให้ซายากะเข้าใจผิดนะคะว่าจริงๆแล้วโฮมุระตั้งใจจะเข้าไปช่วยนะ แต่ว่ามามิไม่ยอม พี่มามิเขาไม่ยอม แต่ถ้าสมมุติถามเราว่าถ้าเราเป็นโทโมเอะมามิแล้วเราจะให้คนน่าสงสัยเข้ามาอยู่ในเขตอาคมเดียวกันแล้วปล่อยแบบรุ่นน้องทั้งสองคนไว้ไหม ก็ไม่ เป็นเราเราก็คงจับไว้เหมือนกับที่มามิทำนั่นแหละ แล้ว อืม ซายากะด้วยความที่ว่าเขามี conflict กับโฮมุระเนาะ ถามว่าเราชอบโฮมุระไหม เรารักโฮมุระมาก แล้วถ้าถามว่าเราชอบซายากะไหม สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่ชอบเขา แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะชอบความกล้าของเขา แล้วถามว่ามันยุติธรรมไหมที่แบบว่าซายากะจะต้องมานั่งแบบเศร้าหลังจากที่โอเค ขอให้คามิโจเคียวสเกะมีความสุขแขนหาย แล้วก็อาจจะไปชอบกับชิซุกิฮิโตมินะคะ แต่เราว่าจริงๆแล้วอะปมมันไม่ควรอยู่ตรงนั้นนะ จริงๆซายากะน่าจะแบบอาจจะมีสตินิดนึงแล้วก็แบบว่า เฮ้ยฉันชอบนายนะ แต่เราว่าในมุมมองของซายากะ ซายากะน่าจะ hurt เรื่องของฮิโตมิมากกว่าเคียวสุเกะนะคะ เพราะว่าฮิโตมิเนี่ยเป็นเพื่อนที่โตด้วยกันมาพร้อมกับมาโดกะเนาะ คือยังไงสำหรับซายากะเพื่อนก็สำคัญกว่าแฟนกว่าคนที่ชอบอยู่แล้วล่ะ แต่เผอิญเผอิญฮิโตมิก็แสดงจุดยืนว่าโอเค ฉันก็มีคนที่ชอบ และต่อให้เป็นคุณซายากะฉันก็จะไม่ยอมแพ้นะคะ ในขณะที่ซายากะก็น่าจะบอกว่าฉันก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แต่มันอาจจะไม่ได้เกลียดกันก็ได้ หมายถึงแบบต่างคนต่างยอมแพ้ ถ้าผู้ชายชอบใครก็ แต่เอาจริงอะ นั่นแหละก็อย่างที่พูดไปว่าชิซุกิฮิโตมิถ้าเกิดเขารู้ว่าเคียวสุเกะคามิโจเคียวสุเกะชอบซายากะอยู่ก่อนไหมหรือยังไง ถ้าสมมติเขามีท่าทีที่ว่าแบบเออจะแย่งซายากะก็เออปล่อยปล่อยไป เราเคยบอกไหมว่าใน Portable อ่ะ ใน Madoka Portable มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ซายากะเขายืนกรานนะว่าเขาจะสู้กับฮิโตมิเรื่องของคามิโจเคียวสุเกะ แต่แบบวิธีสู้ของซายากะก็แรงเกิน แล้วไม่แน่ใจนะว่าทุกคนรู้ไหมว่าชิซุกิฮิโตมิเขาค่อนข้างจะชอบโฮมุระนะคะ ชอบแบบชอบมากด้วยแหละ ชอบแบบเมื่อน่าจะชอบหญิงด้วยแหละ ก็เลยสงสัยว่า เอ้า ตกลงฮิโตมิเขาชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงฮะ กลับมาที่ซายากะนะคะทุกคน คืออันนี้อารมณ์ส่วนตัวนะคะทุกคน เรามีเคยมีเพื่อนที่นิสัยคล้ายๆซายากะเนี่ยแหละ ตอนเด็กๆช่วงอนุบาล คือซายากะเขาเป็นเพื่อนกับมาโดกะตั้งแต่ประถมใช่ไหม แล้ว story เท่าที่เราอ่านมาก็คือ story ของซายากะเนี่ย ก็คือเป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเคยปกป้อง ก็คือปกป้องมาโดกะมาตลอดนั่นแหละ แล้ว story เราเองตัวเราเองนะ เราก็มีเพื่อนคนหนึ่งแต่ว่าสนิทกันตั้งแต่อนุบาล แต่ตอนนี้เพื่อนคนเนี้ยก็ย้ายไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง คิดถึงเหมือนกัน ส่วนเหตุการณ์ที่สามารถยืนยันได้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่ามาโดกะกับซายากะเนี่ยเขาสนิทกันมากจริงๆก็คือตอนช่วงต้นของ Farewell Story ค่ะทุกคน แล้วอาจจะมีคนถามว่า อ้าว ไหนพี่บอกว่าอันนั้นเป็นอันที่เกี่ยวข้องกับเคียวโกะกับมามิไม่ใช่หรอ ใช่ค่ะทุกคนเขาเฉียดจะเจอกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย เดี๋ยวถ้าสมมุติเราสามารถจะแปลดราม่าซีดีได้อะเราจะเอามาให้นะ เพราะว่าดราม่าซีดีบางอันมันเชื่อมกับมังงะที่เขาทำออกมาไง แต่ว่ารายละเอียดนิดหน่อยมันมันอาจจะเปลี่ยนไปอะนะ ถามว่าบางทีอาจจะเจอกันใช่ แต่ว่ารายละเอียดใน Battle Pentagram ก็จะเพิ่มเข้ามาหน่อย รายละเอียดใน Madoka Portable ก็จะเปลี่ยน มาโดกะใน เอ่อ ในหนังสือการ์ตูน หรือในคลิปใน Madoka Magica ที่ Magia Record ที่เป็นเกม หรือ Magia ที่เป็นแบบ แต่เสียดายนะ เราเองก็อยากเห็นภาพของมาโดกะและก็ซายากะตอนที่เป็นเด็กเหมือนกัน ที่ไม่ใช่แบบภาพสเก็ตหรือภาพ fan art อะค่ะ อยากเห็นภาพที่เป็นของชาร์ฟโดยตรงเลยอะว่าจะเป็นยังไง จริงๆอะเราพยายามจะทำคลิปแบบที่มันไม่ให้มีชื่อเราอยู่ในนั้น แต่ว่ามีเสียงเราไง แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันมีแต่เสียงเรามันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเรา มันก็จะเหมือนกับแบบไม่มีสัญลักษณ์คำว่า EsuEn อะไรอย่างงี้ เราก็เลยโอเค เราใส่สัญลักษณ์ EsuEn ก็ได้ เรามองว่าต่อให้ซายากะไม่ได้ชอบกับคามิโจเคียวสเกะ หมายถึงว่าในกรณีที่แบบไอ้เจ้าคามิโจเนี่ยไปชอบฮิโตมิจริงๆอะนะ เรามองว่าซายากะก็ยังมีผู้ชายคนอื่นอีกนะคะ หรือไม่ก็หันไปมองคนข้างๆก็ได้นะคะ คนผมแดงๆอะค่ะ ซายากะ ดูเขาพร้อมดูแลซายากะมาก แล้วก็แบบในตอนใน มาโดกะ Portable นะ เราเห็นแบบเคียวโกะโมโหมาก แทบจะออกหน้าแทนซายากะเลยแหละว่าแบบไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจัดการเอง จนงงเลยใครอกหักกันแน่ แต่ก็เพื่อนประเภทเคียวโกะก็มีนะ มีเยอะด้วยที่แบบว่าชอบออกหน้าแทนเพื่อนน่ะ แต่อย่างใน Movie สาม ก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าชิซุกิฮิโตมิกับคามิโจเคียวสเกะเขาคบกันจริงๆนะคะ เพราะว่าตัว Nightmare ที่ออกมาจากชิซุกิฮิโตมิเนี่ยคือเหมือนกับเป็นความกังวลของฮิโตมิอะค่ะ ที่กังวลว่าตัวเองเวลาไม่ตรงกับคามิโจเคียวสเกะ แล้วก็เหมือนกับไม่ได้รักที่เขาแบบชอบไวโอลินขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนกับอยากให้เขาสนใจแต่ตัวเองอะไรเงี้ย ก็คงเป็นความน้อยใจของผู้หญิงนั่นแหละนะ แต่ซายากะเห็นก็จำได้ว่า โอ้ชิซุกิฮิโตมิฮิโตมินี่เนาะ ทำไมถึงต้องไปชอบกับเจ้าทึมนั่นด้วยอะไรเงี้ย
ในภาคของเรเบเลียนอะเราเลยรู้สึกว่ามันมีกึ่งหนึ่งที่ซายากะเขาค่อนข้างแบบเหมือนใช้โอกาสในการที่ตัวเองตายเพื่อหนีปัญหาเหมือนกันนะ คือลึกๆตัวซายากะเองอาจจะแบบเออดีแล้วแบบฉันตายฉันก็ไม่ต้องมาดูเขารักกันสองคน นั่นเลยเป็นสาเหตุให้ตอนที่สิบสองนะคะ ตอนที่มาโดกะมารับตัวซายากะไปอยู่ด้วยอะ ซายากะก็พูดเหมือนแบบไม่ว่าจะจำใจหรืออะไรก็ตามที่ซายากะบอกว่าแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ ฉันก็อยากเห็นคามิโจเคียวสเกะคนนี้กลับมาเล่นไวโอลินได้แบบนี้แหละดีแล้ว ในขณะที่ตัวซายากะในตอน movie สามนะคะ ซายากะได้เคยว่าโฮมุระไว้ในตอนที่โฮมุระเตรียมจะหนีนะคะ หยุดเวลาเตรียมจะหยุดเวลาแล้ว ซายากะก็เอาดาบ แทงเข้าไปในฟันเฟืองไปขัดฟันเฟืองไว้ทำให้โฮมุระหนีไม่ได้แล้วก็บอกว่า คิดจะแอบหนีไปอีกแล้วเหรอ ทำไมชอบหนีความจริงพอแก้ปัญหาไม่ได้ก็หนี ประมาณนี้แหละ เราจำไม่แน่ใจว่าเขาแปลเป็นไทยว่ายังไงนะเราไม่ได้ดู เพราะเราดูตอนนั้นเป็นซับอิงของ movie สาม แล้วหลังจากที่โฮมุระได้กลายเป็นตัวปีศาจไปแล้วนะคะ โฮมุระเหมือนกับเป็นการแบบตอกย้ำไซยากะมาก โดยการที่แบบพอไซยากะคุยกับโฮมุระเวอร์ที่เป็นปีศาจเสร็จแล้วใช่ปะ ก็ตัดมาเจอกับคามิโจเคียวสเกะกับฮิโตมิที่เดินผ่านมาพอดีแล้ว เหมือนกับเออคามิโจเคียวสเกะก็ถามว่าไซยากะเป็นไรไซยากะก็บอกว่าอ๋อรู้สึกเหมือนไม่ได้เจอพวกเธอนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบก็เช็ดน้ำตา เรารู้สึกเลยว่าลึกๆกับไซยากะอยากจะหนีจากตรงนั้นไปให้ไกลที่สุดอะ แต่กลายเป็นว่ามันหนีไม่ได้แล้วเพราะว่าโฮมุระทำให้ เหมือนกับว่าดึงเศษเสี้ยวของไม่ใช่เศษเสี้ยวของสิ้นหวังเศษเสี้ยวเอ่อ กฎแห่งวัฏจักรค่ะเศษเสี้ยวของสิ้นหวังมันเรื่องโน้นตูนเศษเสี้ยวของกฎวัฏจักรออกมาทำให้ ไซยากะ นางิสะ แล้วก็มาโดกะเนี่ยกลับมามีชีวิตในช่วงของมนุษย์อีกครั้งหนึ่งซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่เราว่าใน part ไซยากะไซยากะน่าสงสารมากตรงนี้เหมือนโดนโฮมุระแกล้งเลยอะ แล้วตอนที่ไซยากะกลับมาใน movie สามนะคะตอนที่เขาเคลียร์ใจกับเคียวโกะนะโอ้เป็นฉากที่แบบเราแทบจะร้องไห้อะ เพราะว่าจริงๆอะเรารู้สึกว่าคู่นี้ผูกพันกันมากนะเพราะว่าตายด้วยกันอะเคียวโกะก็ฆ่าไซยากะตอนเป็นแม่มดไม่ได้เคียวโกะก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้วไซยากะก็พูดมาคำนึงว่า สิ่งเดียวที่จะทำให้ฉันรู้สึกผิดก็คือการทิ้งเธอไว้ที่นี่ โอ้โหแบบเคียวโกะร้องไห้ด้วยอะแต่นางอิสะมาขัดแหละ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ moment มันเลยแบบยังไม่แบบ ฟูอิ่มฟูขนาดนั้นแต่แบบนางอิสะเข้ามาแต่นางอิสะกลับมาเพื่อจะกินชีสนะโอ้โห ไซยากะเลยบอกนี่มันใช้เวลามาขัดไหม
อย่างหนึ่งในการแปลงร่างของ mikisayaka อย่างหนึ่งในมากิยะเรคคอร์ดคลิปที่เรามานะคะที่เราชอบมากเลยคือมีทุกคนอยู่ในนี้เลยค่ะ ทั้งแบบ พี่มามิมาโดกะ โฮมุระด้วยเควียงแรงมากลูกแล้วก็เคียวโกะค่ะแหมคู่จิ้นเขานะคะไม่มีได้ยังไงแถมเป็นคนแปะกิฟต์ให้ซายากะด้วยคนอื่นเขายังแบบ ไม่ค่อยสนิทสนมอะไรขนาดนั้นนี่แบบหือ ชอบมากเลยเคียวโกะเอามือแตะ เอามือแตะที่กิฟต์ซายากะเออน่ารัก เดี๋ยวนะเราจำได้ว่าเราชอบคู่โฮมุมาโดมากกว่าไม่ใช่หรอทำไมมันกลายเป็นเราชงคู่นี้ไปซะได้ล่ะเนี่ย
สำหรับวันนี้นะคะก็มาถึงส่วนสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่า mikisayaka เนี่ยมีบทในอันไหนบ้างก็แน่นอนว่า Different Story มีแน่นอนค่ะ โอริโกะมีไหมก็นิดนึงนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นสาวน้อยเวทมนต์ในนั้น อืม แต่ก็มีบทบาทอยู่นะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวว่างๆเราไปเยี่ยมเคียวสเกะที่โรงพยาบาลกันนะ